สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้านะครับผม อันนี้ก็เป็นแท่นกดของ Aeropress นะครับผม ใช้ได้เฉพาะของ Aeropress เท่านั้นนะครับผม ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น แท่นกดของ sp200 นะครับผม เป็นเครื่องกดของ Staresso sp200 นะครับ เป็นตัวนี้นะ ใช้ได้เฉพาะนะครับ เฉพาะ ไปใช้กับอย่างอื่นไม่ได้นะ ตัวนี้มีลักษณะพิเศษก็สามารถวาง ของได้นะ จะเป็น วางแก้ว หรือวางกาน้ำอะไรก็ได้ แล้วแต่นะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นชามข้าว น้องแมวน้องหมานะครับ ขนาดของชามก็ 6 นิ้ว นะครับผม เหมาะกับหมา น้องหมา น้องแมวขนาดกลาง นะครับ อันนี้ก็แท่นดริป นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ที่เคาะกากกาแฟเคนอกนะครับ ขนาด สูง 10 เซนกับสูง 15 เซนนะครับ ถอดล้างได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแท่นดริป นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกล่องใส่ ที่กรองกาแฟ ที่กรองกระดาษกาแฟครับ กรองเมล็ดกาแฟ ใส่ได้ทั้งหมด 80 แผ่น ใส่ได้ทั้ง 01 และ 02 ส่วนสองตัวหลังนี่ก็เป็นแท่นดริป ดริปกาแฟก็ได้นะครับ ใช้กับกรวยดริปได้ แล้วก็ ใช้กับ Staresso 300 ได้ sp300 กับดริปได้นะครับ สามารถใช้ได้ 2 อย่างเลย คือดริปกาแฟก็ได้ หรือจะเป็นกด เป็นแท่นกดใช้กดกับเครื่องทำกาแฟ เอสเปรสโซ่300 ได้ครับ อันนี้จะ ได้ 2 อย่างในตัวเดียว อันนี้ก็เป็น แท่นดริป กาแฟ ครับ 2 หลุม ครับ ประมาณนี้ ใช้กับ ขนาดของหลุมนี้ก็ใช้กับ เครื่องกดกาแฟของ sp300 ได้นะ ถ้าจะใช้อ่ะ ครับ ข้างหน้าก็เป็นแผ่นไม้ รองแก้วน้ำหรือรองตาชั่งก็ได้ อันนี้ก็เป็นที่วางโทรศัพท์ แต่ยังไม่ได้เอาไปวางขายนะครับ ก็มันยังมี สิ่งที่ผมยังไม่ได้ผลิตขึ้นมา แต่ว่ามีขายแล้ว แต่ว่ากำลังจะผลิตก็เป็นแท่นสองหลุมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ลักษณะพิเศษเขาสามารถหลุมหนึ่งจะกด SP 300 อีกหลุมหนึ่งจะกด SP 200 นะครับผม ได้ภายในตัวเดียวกันเลย ซึ่งหลุมที่กด SP 300 เนี่ย มันจะมีลักษณะพิเศษสามารถใช้ดริปกาแฟได้ด้วย คือจะได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ ครับผม แต่ตอนนี้ของหมดให้ยังกำลังจะผลิตอยู่ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ